อะไรเจ๊จ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพัชชาอีกแล้วค่ะ น้องพัชชาพากินยำจ้าทุกคน ยำหอยแครงกับยำปูจ้า
มามากินตรงนี้ อืมแอบมากินข้าวตรงนี้ด้วย
จานบักใหญ่เด้อจ้ามาเด้อ อืม หอยแครงดอง แซ่บ
อะไรเจ๊จ้า
โอ้แอบไปกินข้าวแล้วเอ๊ะ
ใส่ข้าวโพดกับ มะม่วง อันนี้ปู
วัว
ปูม้า
มาม่าหิมะเหรอ
ปูม้าค่ะ
เอาเร็ว แอบมาวันใหม่แล้ว
ลวกแบบสะดุ้งน้ำจ้ะ อืม พัชชากินอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
หมูปิ้ง
อืม
น้ำที่รักไว้กันเถอะ
ไปไหนคะที่รักคะ แซ่บนัว หอยแครง
หอยแครงเหรอ
อือฮึ
อร่อยมากเลยอะแม่
ใช่ค่ะ
อ้าว
กล้าม
กินข้าวเยอะมากเลยอะ เก่งมากเลยเนี่ย
หนูหิวใช่ไหมลูก พัชชากินข้าวกับหมูปิ้ง
อือฮึ
พัชชาหิวมาก อืม ระวังโดนพริกแม่ แล้วหนูจะเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
กินไหมล่ะ กินกับแม่ไหม
ไม่อะนี่คือหมูปิ้งกับข้าวเหนียว
อือหือ อืม
อือหือแซ่บหลาย
ก็ไม่เห็นตัวหนูอ่ะ
อืม
หนูขยับเข้าไปหาแม่อีกดิ
ยำดูด ยำดูด
อ๋อเหรอ
อืม
อ่าบาบาบัง
ว้า
โอ้ my god <laughs> ทุกคนได้ยินอะไรไหมคะ
เสียงกบนะลูกเนาะ
ใช่
เสียงกรบเลยลูก
ช้างกบใช่ไหม
อืม น่าจะใช่นะ
ฝนไม่ตกกบมันร้องเหรอ ใช่ไหม
อืมชอบเก่งเลย
อยากดูแล้วอ่ะ
น่าอยากดูแล้ว
หิวแล้วเพื่อนนะ
น่าอยากดูก็บายบายกับแม่บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
ให้แม่ไปถ่ายไป ถ่าย
บอย ไม่ได้กินกับแม่แล้วนะ
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
ก็หนูจะดูไง
นะคะมาในรูปรูปแบบคุณครูนะคะ
ดูจิต
มีละครหนังสั้นสนุกแล้วก็อย่าลืมกด
อืม
subscribe นะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้าดูครั้งแรกนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยดูเรื่องนี้ถ้าเป็นน้องๆเนี่ย เป็นลิจิหรือว่าเป็นพี่พฤกษ์เนี่ยจะทำยังไงคอมเมนต์มาให้ถล่มคอมเมนต์ได้มาให้ถล่มและพี่เฟิร์นจะรีบมากดหัวใจทุกคนนะคะ
อืม ไปกันแล้วจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ